สวัสดีครับ ลุงพงษ์ไทยเลยเด้อ ตอนนี้ลุงพงษ์ก็อยู่งานปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ที่บ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ
ความปลอดภัยของพี่น้อง
เดี๋ยวอีพาเบิ่งบรรยากาศเด้อ
ทรัพย์สินของท่านนะครับ
คือบรรยากาศในงาน ตอนนี้ก็
ได้นะครับ
เริ่มให้
แล้วก็เจ้าที่
FC ออกไปข้างนอกครับ ทางวงเขาจะขายบัตรแล้ว เนี่ยเบิ่งบรรยากาศเด้อ
เสียงเดียกกระเดียมาก ผู้เฒ่าสิบ่ฟง
ทางวงก็จะขายบัตรครับ จะให้ FC ออกไปข้างนอก
ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่ต้องปล่อยนะครับ ยังไม่ปล่อยเข้ามานะครับ
จนกว่าจะออก
จนกว่าจะออกหมดทุกคนนะครับ เราจะไม่ปล่อยเข้ามานะครับ
อยู่ข้างในก็เต็มอาญา
คิวเรียงยาวไปฮอด
เต็มอาญาอยู่
สหสามนายครับ ขอบริการด้านในด้วยครับ
เต็มเลย
อำนวยความสะดวกด้านในด้วยครับ
มาเคลียร์พี่น้องออกจักหน่อยนะ
นอกจากพ่อค้าแม่ค้า นอกจากบูธกิจกรรม นอกจากสมาชิกที่ทำงานด้านหน้านะครับ นอกนั้นต้องเคลียร์ออกให้หมดนะครับ ไม่งั้นด้านนอกเข้ามาไม่ได้นะครับ
ครับ เบิ่ง
ต้องออกหมดก่อนนะครับ
ไปเบิ่งด้านนอกเด้อบัดเนี่ย ข้างนอก
บ่เสียดอกแม่ บ่เสียดอกครับ <laughs> ฟ้าวไปซื้อบัตรครับ แล้วก็ฟ้าวเข้ามาครับ
มื้อนี้ลุ้นงัว ลุ้นงัวสี่โต
สตาฟด้านหลังปล่อยไฟให้อาจารย์นักดนตรีด้วย ไฟยังไม่ปล่อยมาด้านหลัง
ใครซื้อบัตรหลายก็มี
รถแห่เลยสองเคลียร์เลยครับ ถ้าเสร็จแล้วออกเลยนะครับ
ตอนนี้รถแห่ก็แสดงไปแล้วทั้งสองคันเลย ก็จะถึงเวลา
ที่
หว
วังว่าก็คงจะไม่เสียอรรถรสนะครับ
แม่น ปกติแล้วเฮาขายบัตร 2 ทุ่มเด้
แม่น แต่ว่ามื้อนี้มาเอารถแห่มามอบให้กับพี่กับน้องได้ม่วนซื่นเนาะเสี่ยเนาะ
โอ้ เบิ่งเข้าแถว
มื้อนี้พาพี่น้องม่วนซื่นกันแท้ๆ โอเค แล้วหลังจากนั้นตอนนี้บูธงานของเราฝั่งทางบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด
โอ้ เข้าแถว
นี่เตรียมแล้วเนาะ
มีโรงทาน มีโรงทาน มีอาหารฟรีนะ มีโรงทาน
เอาขออนุญาตเคลียร์ภายในก่อนนะครับ ขออนุญาตเคลียร์
ท่านต้องออกทุกคนนะครับ เราก็จะปล่อยเข้ามานะครับ ถ้าท่านยังไม่ออก คนนอกไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ
อันนี้เป็นโรงทานเนี่ย โรงทาน
ขออนุญาตขออภัยพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเปิด เราจะขายบัตรตั้งแต่บ่ายเลย
ออกไปข้างนอก
ขายบัตรตั้งแต่เที่ยงเลย
เอาแบบนั้นเลยดิ
ครับ บรรยากาศ
สัญญาณน่าจะไม่ถึง
กว้างจังกว่า บริเวณนี้กว้างกว้าง
ธรรมดาคุณแม่
ท้องฟ้าก็งาม
ถือว่าเป็นบทเรียน ถือว่าเป็นบทเรียน
ศิลปิน สำหรับศิลปินนะครับ หลังจากนี้คือปิดประตูตายเลยทั้งลำโพงด้านซ้ายและด้านขวานะครับ
เราจะปิดประตูนะครับ เราจะปิดประตูแล้วเคลียร์ข้างใน ทีมงานสตาฟที่ ดูแลสังกะสีด้านหลังนะครับ
เบิ่งเนี่ยขณะนี้มีออกเลยเนี่ย
ล็อกไว้เลยนะครับล็อกไว้เลย
ลุกก่อนนะครับนั่งอยู่บนเรือลุกก่อนครับ
ออก
ขอทุกคนนะครับคนไหนไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ หรือว่าสนับสนุนลูกหลาน
เชิญเลยครับเชิญกันครับเชิญกันครับ
เบิ่งในคนไล่จัง อันนี้ขนออก เบิ่งเนี่ยคนโอ้ยคนไล่จัง อันนี้รอซื้อบัตรรอซื้อบัตร ต้องรอซื้อบัตร บัตรสาวน้อยเพชรบ้านแพง เยอะมากท่านผู้ชมเยอะจริงๆเลยครับ นี่ครับคนรอซื้อตัวหลายหลาย
รู้สึกว่า
อันนี้ต่อคิวซื้อบัตรกันคนหลายหลาย พูดอะ ไปซื้อ มาลุ้นงัวกัน เบิ่งเนี่ย
ตอนนี้คน
คนไล่ครับพูดอะ
ยังมาไม่ได้นะเพราะว่าคนข้างในยังไม่ออกหมดครับ
หลายก็มี
มา
พี่น้องสนับสนุน
ได้แล้วครับพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เดี๋ยวพี่เดินทีมงานสังกะสีเคลียร์ทางรถแห่ด้วย
ครับเนี่ยบัตรลุ้นวัวเนาะแม่เนาะ ครับ <laughs> ขอให้โชคดีเด้อครับ
เดินไปที่ประตูทางนี้เลยรถแห่กำลังจะออกนะครับ
เอาหนึ่งตัวทำไมไม่เอาสี่เลย นี่ไงแบ่งกันด้วยมาด้วยกันเนี่ยครับเอาคนละตัว
ถอย
<laughs>
ครับมาเลยครับ
ครับ
เหลือ2 คน
ดีเนาะไม่โลภเนาะครับ <laughs> ครับนี่ดูคนเยอะเยอะดู ท่านผู้ชม
เขียนชื่อขอเบอร์โทร
ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ
ลงหลังบัตรนะครับ
เพราะว่ารางวัลท่านจะได้
เขียนชื่อขอเบอร์โทร
กล้วยชี้ตัว
คนเยอะมากครับผู้ชม
เขียนชื่อ
นี่นะครับ ให้ดูเลยนี่
ครับ
หมดแล้วพร้อมเลย
ลุงพงก็มานะครับในงานนี้ดู คนเยอะจริงๆเลยครับ
เดี๋ยวรถแห่ไปก่อนเนี่ย
นี่ แต่ละคนก็ลุ้นวัวนะครับนี่ครับ ซื้อบัตรลุ้นวัว ใครจะเป็นผู้โชคดีได้วัว นี่ครับ
มาสองคนทีมงานหมดเลยครับผม
คนเยอะมาก
มาสามพี่น้องมาสาม
ดู
600 600
เรายังไม่ได้ซื้อบัตรเลย คนเยอะจริงๆเลย เข้าไปที่ซื้อบัตรก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ที่ขายบัตรอยู่ทางนู้น เดี๋ยวพาเดินอ้อมข้างหลังไปอีกนะครับท่านผู้ชม คนเยอะเยอะนี่ ดูโน่นนี่สามบัตรเลยเหรอ สามบัตรเลย ครับ นี่ดูดูดู เดี๋ยวเราออกไปด้านหลัง
ซื้อของได้เลยขาดที่ต้องทำนะครับ
ดูนะว่าจะยาวแค่ไหน
เอารถมานั่งบ่นอ
ดูว่า
มาใส่หัวนั่งบ่นอ
อียาวซ้ำใด เฮาไปเบิ่งก่อนพู้น ออกไปฮอดข้างนอกพุ้นน่ะ เบิ่งแน่ แถวยาวจัง ครับ
ดู
ดู ดู ดูแถวยาวไปนี่
นะครับ เราจะ
ยาวมาก นู่นนู่นนู่น ออกไปจนถึงนู่น สุดยอดเลย คนเยอะเยอะครับนี่
รถแห่ที่จะออกตามรถ
หลายครับ
ที่จะออกตามรถแห่ไปเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราจะปิดนะครับ
ดูนะ คนหลายครับ เดี๋ยวเราจะออกไปทางพี้ ตรงที่ขายบัตรเด้อ ขายบัตรขายตั๋ว นี่เด้อ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ โอ้ นี่ดูดูท่านผู้ชม เยอะจริงๆ เลยคนเนี่ย ดูโดรน
สวัสดีจ้า มาชมบรรยากาศ
ครับ เข้าไม่ได้นะครับ ตรงนี้เข้าไม่ได้เลย ที่ขายบัตร
ได้เลยนะครับ
ที่ขายบัตรที่เข้าไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ถ้าเราจะซื้อบัตรเราเข้าทางนี้นะ เข้าไม่ได้เลย
เก้าอี้สีแดงขอสงวน
เราไปดูนะ ที่ขายบัตร นี่ดูดู
เป็นของเจ้าหน้าที่นะครับ
เยอะมาก
สีแดงนะครับ
ที่มหาคนมา สาวน้อยเพชรบ้านแพง ของแท้ครับ ของแท้ มึงแน่ คุณนะ คุณนะ บ่งซื้อบัตรอ่ะ ทางเข้าจนบ่มี อ่ะ ม่งซื้อบัตรอยู่นี่เดี๋ยว ดู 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 ซื้อบัตร นี่ ม่งซื้อบัตรอ่ะ โอ้
เก้าอี้สีแดงขอสงวนสิทธิ์นะครับ เป็นของเจ้าหน้าที่นะครับ
นี่ นู่นก็ยาวไปจนฮอดพุ้นพุ้นแน่ สุดเบิดเลย คนหลายครับ
ปล่อยเข้ามาเลยนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อย